สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคนที่คุณถอยออกมานะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ถ้าคุณทราบสามารถรับชมคลิปนี้ได้ หรือถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดก็ ยึดเดือนพฤษภาคมนะคะ ราศีพฤษภนะ ครึ่งแรกเดือนสิงหาคม คนที่คุณถอยออกมา พลังงานแรกเป็นพลังงานของคุณก่อนนะ พลังงานที่สองเป็นพลังงานคนของคุณ แต่พลังงานสามารถสลับกันได้ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลย พลังงานของคุณเอง Emperor เขามองคุณ Three of Wands The Chariot Knight of Wands ความรู้สึกของคุณตอนนี้ Temperance Five of Cups King of Cups เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้คุณสามารถควบคุมนะคะ ความรู้สึกของตัวเองได้ รู้ว่าตัวเองมีดีนะ อยู่ในพลังงานที่ทรงคุณค่าของคุณ มีอำนาจในตนเอง แล้วก็รู้จักกลับมารักตนเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองที่แท้จริงนะคะ แล้วคุณนะคะ ไม่วิ่งตามใครนะ อยู่ในพลังงานที่ทรงพลังของคุณเอง รู้แห่งความจริงความมั่นคงหรือเกียรติยศของเราเองนะอยู่ในพลังงานอีโก้ของคุณเอง ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามใคร ไม่จำเป็นจะต้องให้ผู้คนเข้ามาไหลล้อมเรา เราถึงจะมีความสุขหรือให้ใครบางคนมาสนใจเราไม่จำเป็นนะคะความสุขอยู่ในอำนาจในความมั่นใจในตัวตนของตนเองถูกหรือเปล่านะคะราศีพฤษภบอกหมอแจนด้วย ทีนี้เรามาดูว่าเขามองคุณอย่างไร ตอนนี้คนคนนี้นะคะกำลังมองว่าตัวคุณอะไม่แสดงออกความรู้สึก move on ออกไปจากเขา ไม่ได้อยากกลับมาหาเขา ไม่ได้อยากวิ่งเข้าหาเขา คุณมีพลังงานที่นะคะเฉยชาหรือเย็นชา แล้วก็หันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเขามองไม่ออกว่าในใจจริงๆของคุณอะนะมันเป็นสิ่งใด แต่ในความเป็นจริงเขามองว่าคุณอะนะเข้มแข็งหรืออดทน ตอนนี้ไม่แสดงออกความรู้สึกอะไรทั้งนั้น เฉยชาหรือเย็นชาจากเขานะคะ ความรู้สึกของตัวคุณในตอนนี้ คุณมีความสมดุลในความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าคุณอยากจะมอบความรักให้ใครบางคนนะ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องนะวิ่งไปเพื่อให้คนนั้นสนใจคุณนะคุณจะนั่งอยู่ในพื้นที่ของตัวของคุณเอง ถึงแม้ในอดีตนะคะหรือในใจของคุณมันจะมีความเศร้าความเหงา แต่คุณจะ move on นะกลับมาเราไม่ได้โฟกัสที่เขาเรากลับมาโฟกัสที่ตัวของเราเอง ถึงแม้มันจะอยู่คนเดียว ถึงแม้มันจะเหงา ถึงแม้มันจะไม่มีความสุข คุณยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงนะคะความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ตลอด ไม่มีใครที่จะมามอบความรักให้เรา เราก็ไม่สนใจ เราก็นะคะเตรียมพร้อมที่จะกลับมามอบความรักให้ตัวเองนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนี้ คุณยอมรับความเปลี่ยนแปลงว่าตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ถ้าใครบางคนไม่รักฉันทำไมฉันจะต้องอดทนอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เขารักฉันล่ะทำไมฉันจะต้องทำเพื่อเขา มันไม่จำเป็นต้องสิ่งนั้น ฉันก็มีดีในตัวเอง ฉันก็ทรงพลัง ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งตามใครบางคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวฉันพฤษภคุณเป็นสิ่งนี้จริงหรือเปล่า พลังงานของคุณนะคะ เป็น Temperance แล้วก็ The Chariot แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ พลังงานที่ทรงพลังงาน พลังงานที่แข็งแกร่ง พลังงานที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะเพื่อความสมดุลในตัวตนของคุณเอง แล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะมีดีมากพอนะที่จะก้าวไปข้างหน้า พลังงานของเขาตอนนี้นะ คนของคุณ The Fool คุณมองเขาอย่างไร Queen of Pentacles Two of Wands Knight of Wands ความรู้สึกของเขา Ace of Cups Seven of Swords The Moon พลังงานนะคะ หมอมองเห็นคนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระนะไปเรื่อยๆ ไม่ commitment ไม่ผูกมัด อะไรที่เขาอยากทำเขาทำนะคะก็คือคิดว่าตัวเขาเองอ่ะไม่อยากผูกมัดกับใครนะเป็นพลังงานของ The Fool นะทำตามอารมณ์ตัวเองทำตามความต้องการของตนเอง เช่นถ้าเขาคบเราเขาก็นะคุยได้คบได้แบบไปเรื่อยๆอ่ะถ้าสมมติว่าอยู่ทำงานที่เดียวกับคุณเจอคุณก็ชอบคุณได้แต่ถ้าเขาย้ายไปที่อื่นเขาก็ไปชอบคนอื่นได้ เขายังไม่มีอะไรผูกมัดยังไม่ยึดติดกับใครนะคะเขาต้องการความอิสระ แต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกต่อเรานะตอนที่เจอเราตอนที่อยู่กับเราอยู่ใกล้ชิดเรา แต่เวลาที่เขาเดินทางไกลเราออกไปพ้นรัศมีของเราออกไป เขาก็อาจจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ตามใจของเขาเองนะคะ Energy The Fool ก็คือคนที่ยังไม่ยึดมั่นไม่ยึดติดกับใคร ไม่ยึดติดกับความรักความสัมพันธ์เดินทางท่องเที่ยวทำอะไรตามใจตนเองนะคะเหมือน ไม่ซีเรียสอะความสัมพันธ์ ถ้าไปข้างหน้าฉันเจอใครถูกใจฉันก็เอาได้นะคะหรือว่าฉันจะไปเรื่อยๆก็ได้เช่นกัน ไม่ยึดติดกับใครนะคะอิสระ แต่บางคนก็อาจจะหมายถึงว่าตัวเขาไม่อยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพันแต่อาจจะมีความรู้สึกกับใครได้นะตอนที่ใกล้ชิดหรือเจอหน้าหรือเห็นหน้านะคะได้เป็นสิ่งนั้นนะคะ แต่ยังไม่อยากผูกมัดยังไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีใครเป็นพันธะหรือภาระนะคะ ตัวคุณมองเขานะคะว่าคนคนนี้ จริงๆนะคะมันมี energy ที่หนึ่งนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะดูเกี่ยวกับผลประโยชน์สิ่งที่เขาพึงมีพึงได้ประโยชน์ที่เขาจะได้รับอะไรก็แล้วแต่นะคะทรัพยากรที่ คนที่เขาไปปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็คนคนนี้มีความลังเลใจนะลังเลใจบางครั้งก็ดูเหมือนดูจะใจดีนะเวลาใกล้ชิดเราก็ใจดีกับเราดูเหมือนมีใจ เวลาออกห่างจากเราไปหรืออยู่ไกลเราสมมุติเขาเจอเรา3วันเขาคุยดีเขาดูมันรักเราอย่างนู้นอย่างนี้เวลาเขาห่างเราไปเอ๊ะทำไมไม่โทรหาเราเลยไม่ส่งข้อความเลยไม่เหมือนเดิมความรู้สึกเปลี่ยนไปนะเหมือนเขา นะคะมีกำแพงหรือเปล่าหรือไม่เปิดใจรับเราเข้าไปความสัมพันธ์อีก step หนึ่งหรือไม่เหมือนเดิมนะคะเขาทำตัวไม่เหมือนเดิมเวลาอยู่ใกล้เราทำตัวอีกอย่างเวลาอยู่ไกลเราทำตัวอีกอย่างคุณมองเขาเป็นสิ่งนี้นะคะตรงหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคนคนนี้ เวลาอยู่ใกล้นะคะเมื่อกี้หมอบอกแล้วเขามีความรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวนะก็คือพร้อมที่จะเริ่มต้น เวลาที่ใครมาใจดีกับเขานะคะเขาก็มีความอ่อนไหวหวั่นไหวเป็นคนที่สามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ตลอดเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดในอารมณ์ความรู้สึกที่จะหวั่นไหวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะเขามีบางสิ่งบางอย่างที่กลัวหรือหลบเลี่ยงนะคะตอนนี้คนนี้รู้สึกหวั่นไหวหรือหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างสิ่งที่คุณไม่รู้หรือไม่เปิดเผย นะเจ็ดดาบกับเดอะมูนที่ขึ้นเนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะสิ่งนี้บางครั้งนะคะความสัมพันธ์เนี้ยคนนี้มีอะไรที่ปกปิดหรือปิดบังซ่อนเร้นเช่นไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว นะคะ The Moon อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่เขาให้ไม่ชัดเจนเขาจะให้พลังงานแค่ความอ่อนไหวความหวั่นไหวหรืออยู่ใกล้ชิดเนี่ยนะคะเขาก็สามารถคุยกับคุณได้ดูเหมือนรักคุณคุณจะรู้สึกสิ่งนี้เวลาเขาไปอยู่ใกล้คนอื่นเขาก็ทำสิ่งนี้อีกนะคะปิดบังซ่อนเร้นความเป็นตัวตนหรือไม่สามารถมองเห็นความสัมพันธ์ที่จะขยับไปในอนาคตได้รู้จักหวั่นไหวนะแค่หนึ่งนะความสัมพันธ์ที่จะขยับไป2ไป3ไป4อะไรสิ่งนี้ที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่คอมมิตเมนต์ไม่มี ก็คือเอาง่ายๆมันเหมือนยิ้มที่เป็น ยิ้มเพื่อสังคมนะคะความสัมพันธ์หรือมิตรภาพเนี่ยเพื่อสังคมนะเหมือนคนนี้ยิ้มกับเราใจดีกับเราดูคุยกับเราเข้ากันได้ดีเพื่อสังคมนะเพื่อผลประโยชน์นะอะไรสิ่งเนี้ยนะแต่ถ้าจะขยับไปอีกล้วงลึกในรายละเอียดของเขาไปไม่เขาจะพยายามหลบเลี่ยงปิดบังหรือบ่ายเบี่ยงนะก็คือพื้นฐานคุยกับทุกคนแค่1 1 1อย่างเงี้ยนะคะถ้าใครมาสนใจเขาก็คุยแค่1หมด ไม่มี step 2 step 3 step 4ให้เวลาที่คุณหายไปเขาก็ไม่ได้สนใจตอแยนะเวลาที่คุณกลับมาก็เป็น step 1ใหม่เพราะพลังงานตอนนี้แสดงว่าคนนี้น่าจะคุยกับใครบางคนหมอไม่อยากจะพูดว่าที่ทุ่มเทให้เขาหรือเรื่องเงินหมอมองเห็นเรื่องเงิน เอาง่ายๆนะเราจะพูดไม่โลกสวยนะเหมือนผู้ชายหรือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่จะคุยกับใครก็ได้ที่คนนั้นทุ่มให้เขาเยอะ ทุ่มหรือจ่ายหรือให้อะไรบางอย่างตามที่เขาต้องการสมมุติมีผู้หญิงสองคน ส่วนมากถ้ารวยเท่ากันแต่เขาจะดูว่าใครนั้นทุ่มให้เขาแต่เขาจะไม่ได้ดูว่าเขานั้นรักใครไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ผู้ชายคนนี้นะคะอันนี้หมอยกตัวอย่างให้เห็นภาพและคุณจะเข้าใจสิ่งที่หมออธิบาย เวลาที่เราอ่านจากพลังงานหน้าไพ่นะคะในจิตใจ อันมืดดำของมนุษย์เราเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่า ยิ้มสังคมเนี่ยนะในความเป็นจริงในใจเขาอะนะข้างหลังเขาอะถือมีดไว้ไหมถือดอกไม้จริงหรือเปล่าถูกไหมคะมันเป็นความดำมืดของใจมนุษย์ทุกคนที่ไม่สามารถรู้ในความเป็นจริงเขาจะหลบหลีกหรือปิดบังเคลือบแคลงไม่ให้เราเห็นในฉากหน้าเราอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนดีแต่ในเบื้องหลังหรือเบื้องลึกในจิตใจอาจจะกำลังคิดที่จะเอาอะไรจากเราโดยที่เราไม่รู้ตัวโดยที่ใช้ปฏิกิริยาของความอ่อนไหวหวั่นไหวเซนซิทีฟหรือความเหงาของเราทำทีท่าสนใจหรือโปรยเสน่ห์หรืออ่อยเรานั่นเองเห็นไหมคะพออ่อยเสร็จปุ๊บถ้าเราอยู่ในอารมณ์พลังงานของความสัมพันธ์ที่ต้องการใครสักคนหรืออารมณ์เปราะบางเห็นไหมคะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเราได้เจอใครสักคนที่มารักเราที่มาชอบเราสนใจเราเราก็จะกระตือรือร้นไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขาตามที่เขาต้องการเช่น เขาบอกว่าสนใจเราเราก็จะไปทำดีกับเขาเอานู่นเอานี่ไปให้เขาเพื่อเป็นการเอาใจหรือเพื่อจะขยับความสัมพันธ์แต่เราไม่เคยได้สิ่งนั้น อันนี้ energy พลังงานคนของคุณนะคะทั้ง7ดาบกับ The Moon เนี่ยคนคนนี้มีเรื่องที่ปิดบังแล้วก็ผลประโยชน์นะคะ1เขาไม่ได้คุยคนเดียว2อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว3ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยการอ่อยหรือโปรยเสน่ห์นะพฤษภ ไปเจอใครบางคนที่เป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อยพลังงานคนของคุณยังขึ้นพลังงาน The Moon นะคะความสัมพันธ์ที่ปิดบังหรือความสัมพันธ์ที่หลอกลวงนะคะ ทีนี้บางทีนะคะคือ1อยู่ที่ช่วงวัยบางคนได้ตัวเพราะยังวัยอายุน้อยอยู่เราเป็นผู้หญิงอายุน้อยเขาก็อยากได้ตัวถ้าเป็นผู้หญิงอายุเยอะบางทีเขาไม่ได้อยากได้ตัวเขาอยากได้เงินหรือให้เราทำงานให้หรือผลประโยชน์อะไรสิ่งนี้นะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นั้นนะคะ เอาละค่ะ น่าจะเป็น energy ประมาณนี้ ราศีกุมภ์นะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องราศีตุลราศีมีนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขานะสามารถเลือกยกตัวอย่าง สมมุติว่าคนคนนี้เป็นดารา เขาเจอผู้หญิงเยอะหลายคน เขาสามารถคุยกับใครก็ได้ เลือกได้อะไรสิ่งเนี้ย ในตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาดูดีหรือโดดเด่น เขาก็จะสามารถเลือกใครได้ว่าคนไหนให้ support สนับสนุนหาเงินให้เขาหรือเปย์พวงมาลัยให้เขาเยอะ เขาก็อาจจะคุยดีหน่อยอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้ที่ยกตัวอย่างไปนะคะ การอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้สามารถเจาะจงว่าคนของคุณเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้รู้ดีที่สุดว่าเหตุการณ์เนี้ยคุณเจอจริงหรือเปล่านะคะพฤษภนะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่คิดว่า ในการอ่านพลังงานของหมอแจนทุกครั้งอ่ะมันตรงกับเรา มันตรงกับคนที่เราเคยเจอ และคุณอ่ะอยากรู้ว่าอนาคตดวงของคุณนะคะ กับคนคนนี้หรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย อันนั้นดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยนะคะ 990 บาท โอนยอดผ่านบัญชีกสิกร แล้วก็แอดไลน์ ID มา โอนยอดก่อนถึงจะแอดไลน์ ID นะคะ ไม่อนุญาตให้แอดไลน์เพื่อพูดคุยไร้สาระไม่อนุญาตนะคะ ถ้ายังไม่โอนเงินไม่อนุญาตให้แอดไลน์นะคะ โอนยอดเสร็จแอดไลน์ไลน์แอดได้ตลอดเวลานะคะ ส่ง sales slip เข้ามาเราจะรีบตอบให้นะคะ เอาละค่ะเป็นกำลังใจให้ราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยู่ตรงนี้ครึ่งแรกสิงหาคมนะคะ จบแล้วเนาะ นะคะส่วนสมาชิกช่องที่สมัครสมาชิก 65 บาท หรือ 200 บาท ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร อันนี้คือสิทธิพิเศษ สมาชิกคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาที่เปิด ให้ฟังแบบสาธารณะ คุณก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ